วันนี้เราจะพาคุณเดินทางข้ามยุค กลับไปยังดินแดนแห่งปราสาทขอมอันเคยยิ่งใหญ่ เพื่อรับฟังตำนานของชาวสวนผู้หนึ่ง กับการล้มล้างกษัตริย์ผู้ครองเมือง และคำสาปที่เล่าต่อกันว่าทำให้เขมรหรือกัมพูชาต้องเป็นอย่างทุกวันนี้ ย้อนไปเมื่อช่วงปลายของยุคอาณาจักรขอม ประมาณศตวรรษที่ สิบสี่ ขณะนั้นพระเจ้าชัยวรมันที่ เก้า กษัตริย์พระองค์หนึ่งในราชวงศ์อันยาวนานของเขมรโบราณ ยังครองราชย์อยู่ที่นครธม เมืองหลวงแห่งอารยธรรมที่เปล่งปลั่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งใกล้ปราสาท มีชายผู้หนึ่งชื่อแตงหรือแตงหวานในภาษาไทยพื้นบ้าน เขาเป็นเพียงชาวสวนธรรมดา ปลูกผลไม้ถวายวัง ทุกวันเขาจะนำแตงผลโตๆหวานฉ่ำไปถวายกษัตริย์ พระเจ้าแตงหวานมีชื่อเดิมว่าองค์ชัย พระราชบิดาเป็นเจ้าชายเชื้อพระวงศ์แห่งอาณาจักรจามปา เมื่อครั้งพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด แห่งอาณาจักรนครธม ยกทัพหลวงจากลพบุรีเข้าโจมตีเมืองพระนครหลวงได้คืนจากพระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรจามปาที่ปกครองพระนครธมแล้ว ได้ยกทัพหลวงบุกต่อไปถึงอาณาจักรจามปาจนมีชัยชนะ สามารถผนวกดินแดนจามปาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเขมรได้สำเร็จ เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะเหนืออาณาจักรจามปา พระองค์ได้กวาดต้อนเชื้อพระวงศ์จามปา รวมถึงไพร่ทาสชาวจามปาเข้าเป็นเชลย เกณฑ์เป็นแรงงาน สร้างปราสาทหิน เจ้าชายปทุมะแห่งอาณาจักรจามปาผู้เป็นพระราชบิดาได้ถูกกวาดต้อนมาในครั้งนี้ด้วย ด้วยเป็นเชื้อพระวงศ์ที่สวามิภักดิ์จึงได้รับการดูแลเยี่ยงเชลยศักดิ์ ต่อมาพระองค์ได้ทูลขอเสด็จออกบวชเป็นพราหมณ์ ขึ้นไปบำเพ็ญตบะอยู่บนเขาพนมกุเลน ส่วนพระนางโสภาวดีพระชายาทรงพระครรภ์ปลอมปนพระองค์อยู่กับเชลย เมื่อพระนางคลอดบุตรชายจึงตั้งชื่อว่าองค์ชัย เป็นเด็กฉลาดและมีบุญญาธิการมาก พออายุได้เจ็ดปี มารดาให้ออกตามหาบิดาที่ออกบวชอยู่บนเขา บิดาได้มอบเมล็ดแตงให้สามเมล็ด และเหล็กอีกก้อนหนึ่งเชื่อว่าเป็นของวิเศษ องค์ชัยได้นำเมล็ดแตงมาปลูก ต่อมาเด็กเลี้ยงวัวมาเก็บกิน พบว่ารสชาติดีมีรสหวานฉ่ำ องค์ชัยจึงหวงแตงนั้นมาก วันหนึ่งมีวัวจะมากินแตงที่ปลูกไว้ องค์ชัยได้นำเหล็กที่บิดามอบให้ขว้างใส่วัวจนทะลุตัววัวเสียชีวิต เรื่องราวของผลแตงหวานนั้นดังไปถึงหูพระเจ้าชัยวรมันที่เก้า พระองค์จึงโปรดที่จะเสวยแตงนั้น เมื่อเสวยแล้วทรงโปรดปรานยิ่งนัก จึงทรงแต่งตั้งนายแตงหวานเป็นหัวหน้าสวนหลวง และโปรดให้นำเหล็กที่ขว้างวัวจนตายไปตีเป็นหอกไว้ป้องกันโจรขโมยมาลักขโมยแตง พระเจ้าชัยวรมันที่เก้าทรงพระราชทานพระแสงหอกลำแพงชัยนั้นให้เป็นอาญาสิทธิ์ อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าชัยวรมันที่เก้าปรารถนาเสวยแตงขึ้นมากลางดึก จึงเสด็จลงไปในสวนจะไปเก็บแตงมาเสวย ซึ่งนายแตงหวานนึกว่าเป็นโจรมาลักแตง จึงขว้างพระแสงหอกลำแพงชัยอันเป็นอาญาสิทธิ์ โดนพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าถึงแก่สวรรคต ด้วยธรรมเนียมที่จะให้ช้างศึกเลือกผู้ปกครองต่อ เมื่อถึงการทำพิธี ช้างนั้นก็เดินไปหยุดอยู่ด้านหน้าของแตงหวาน บรรดานาหมื่นสรรพมุขมนตรีทั้งหลาย จึงพร้อมใจกันถวายราชสมบัติให้ขึ้นสืบราชบัลลังก์เป็นพระเจ้าแผ่นดินแห่งกรุงพระนครธมต่อมา โดยเฉลิมพระนามหลังจากเสวยราชสมบัติว่า พระบาทกัมมระเตงอันศรีสุริโยพันธ์บรมมหาบพิตรธรรมิกมหาราชาธิราช และทรงรับพระนางจันทราวรเทวีอันพระราชธิดาในพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าเป็นสมเด็จพระอัครมเหสี เรื่องน่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ ไม่มีผู้ใดลุกขึ้นต้านเขา เพราะในเวลานั้นชนชั้นปกครองแตกแยก ประชาชนระอาอำนาจเก่า ว่ากันว่าเหล่าขุนนางบางกลุ่มยังให้การสนับสนุนด้วยซ้ำ ชาวสวนจึงขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการ ในบางตำนานเขาใช้ชื่อว่าพระเจ้าตราสักแปม หรือตราซักแปมในภาษาเขมร เขาเปลี่ยนศาสนาจากฮินดูเป็นพุทธ มุ่งเน้นเมตตาธรรมและปฏิรูปบ้านเมือง แต่ชัยชนะของเขาอาจไม่ได้เป็นที่ยินดีของเหล่าเทพและวิญญาณโบราณเสมอไป ในจารึกโบราณของปราสาทหลายแห่งมีคำจารึกว่า ผู้ใดแต่ต้องเทวสถานแห่งพระศิวะ ผู้นั้นจักตกสู่นรกอเวจี กินไฟเป็นอาหารตลอดกาลมหาโกฏ แม้คำสาปนี้จะมีมานานก่อนเรื่องของพระเจ้าแตงหวาน แต่นักเล่าเรื่องรุ่นหลังมักเชื่อมโยงเข้าด้วยกันว่า กษัตริย์ที่ไม่ได้มาจากเชื้อสายเทวราช อาจเป็นผู้ลบหลู่และคำสาปจึงตกลงสู่แผ่นดิน ตำนานบอกว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา อาณาจักรก็เริ่มเสื่อมถอย ผู้คนชาวบ้านหวาดกลัวและต่างส่งต่อเรื่องราวว่าเพราะคำสาปที่พระเจ้าแตงหวานก่อขึ้น ทำให้เขมรถูกสงครามจากสยาม ฝรั่งเศส จีน รุกราน ภัยแล้งและโรคระบาด การปกครองภายในแตกร้าว กลายเป็นประเทศไม่เจริญ จากเคยยิ่งใหญ่กลับตกต่ำ เมืองสำคัญถูกทิ้งร้าง เขมรฆ่าแกงกันเองเหมือนในสมัยเขมรแดงที่สังหารเผ่าพันธุ์ตัวเองไปถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน แม้จะไม่ใช่เพียงเพราะคำสาป แต่เรื่องเล่านี้เป็นกระจกสะท้อนความกลัวของผู้คนต่อความเปลี่ยนแปลง เรื่องคนปลูกแตงสังหารกษัตริย์อาจเป็นมากกว่าแค่ตำนาน มันคือบทเรียนเรื่องศีลธรรม ความยุติธรรม และพลังของประชาชน แต่ในสมัยนั้นจนถึงปัจจุบันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่า ชาวเขมรที่เชื่อเรื่องคำสาปอย่างสนิทใจว่า เมื่อใดก็ตามที่ผู้คนลืมรากเหง้าและท้าทายเทพเจ้า อาจนำหายนะมาเยือนได้ ขอบคุณ